ต้นพริกปลูกไว้ในกระถาง ทำยังไงให้ต้นพริกของเราครับคุณผู้ชมครับ แตกยอดแตกใบ แตกกิ่งแตกก้าน ออกดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นแบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงต้นพริกครับต้นพริกที่เราปลูก ในกระถาง ทำยังไงให้แตกยอดแตกใบ ออกดอกออกผลให้เรานะครับด้วยวิธีง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำ ปุ๋ยน้ำบำรุงพริกของเราให้แตกยอดแตกใบ ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วย กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ ผงชูรสนั่นเองครับ ผงชูรส ก็จะไปช่วย เร่งดอกเร่งผล ให้ของต้นพริกของเราแตกกิ่งแตกก้านขั้วเหนียว ไม่หลุดง่าย เราใส่ผงชูรสของเรา นี่ครับ หนึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับน้ำซาวข้าวครับน้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์มากมายครับมีโปรตีน วิตามินแคลเซียม ฟอสฟอรัสที่อยู่ในน้ำซาวข้าวนะครับเวลาเราหุงข้าวเสร็จเราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับสามารถนำมาบำรุงพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นต้นพริกของเราก็สามารถนำมาบำรุงได้ด้วยนะครับ เราจะใส่น้ำซาวข้าว หนึ่งแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเทลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราไปเตรียมน้ำเปล่านะครับ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำเปล่ามาแล้วให้เราเท ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคนอีกทีครับ แล้วให้เรานำไปราดรดนะครับ จะใส่บัวรดน้ำ หรือว่า ราดรดแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆครับในการบำรุงต้นพริกของเราที่ปลูกใน กระถางดอกไม้แบบนี้ครับ จะทำให้ต้นพริกของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น แบบนี้เลยครับ และอีกอย่างนึงก็คือต้นพริกของเราจะแตกกิ่งแตกก้านแตกยอดออกมาใหม่ แบบกระถางนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆครับ ในการบำรุงต้นพริกของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ พืชผักสวนครัวแบบนี้เราก็สามารถบำรุงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือ ต้นคะน้าแบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆครับ ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงพืชผักสวนครัวของเรา ให้แตกยอดแตกใบแตกกิ่งแตกก้านออกดอกออกผล ลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
I can tell you want me.